สวัสดีครับวันนี้เรามาซื้อของที่แมคโครสารคามนะครับ
มากับใครบ้างครับ
มากับป้าป๋า แล้วก็มามีแล้วก็พี่ปาน
นะครับผมไปเลย เดินได้
เฮ้ยป๊าป๋า จระเข้
ปูดาวทะเลได้ไหมครับเอาเรียนรอบได้เรียนตาม ปูดาวนะ เดี๋ยวเดินก่อนนะ
ไปสิ ป๊าป๋าจับจับไปหน่อย ไอ้เขาอยากได้ขนมอ่ะ อยากได้ขนมอ่ะ อยากได้ขนม
น้ำปลาก็ไม่รู้
คนนี้เขาอยากได้ขนมอ่ะ
เออเออ
ยี่ดิ
ไม่ใช่ใช้รวมรส
นะขอขนมเนี้ย
น้ำปลาแท้
อยู่ไหน
ขอขนมหน่อย
อยู่ไหนบอกอะไรนะ
ไม่มัน
ดูสิว่ามีรส
มันไม่มียี่ห้อที่เราจะเอาไง
สามร่วมรถหนึ่งตัว
ก็รวมรสขวดเล็กไงอันนี้มันขวดใหญ่หรือว่าจะเอาขวดใหญ่เลย
ตาม
มีอันไหนอีกอ่ะ
ขวดใหญ่ก็เอาไปเอา
อันนี้มันก็เผ็ด
ไม่จังสี แต่ว่ามันหนัก
นี่
เอาเดี๋ยวเอา
แมคโครสวัสดีค่ะ คุณปัญญาอีทแฮมที่รับสินค้าหมายเลขสามสิบสองค่ะ
ไหนขนมอยู่ไหน
คุณปัญญาอีทแฮมที่รับสินค้าหมายเลขสามสิบสองค่ะแมคโครขอบคุณค่ะ
นี่ขนม รส ขนมสแน็คแจ็คบีเวอร์รสใหม่
ขนมอะไรนะ
ขนมสแน็คแจ็คบีเวอร์รสใหม่
เอาใหม่สิ ขนมอะไรนะ
ขนมสแน็คแจ็คบีเวอร์รสใหม่
โฆษณา
อร่อยไหม
ขนมสแน็คแจ็คบีเวอร์รสใหม่
อร่อยไหม
อร่อย
กินแล้วอร่อยไหม
อร่อย
อร่อยแค่ไหน
อร่อยครับใช่ไหม
อะไรกัน โอ้ อันนี้ก็มีอ่ะ อยากได้อ่ะ ทำไมอ่ะ
พอแล้วมั้ง
นะ สองอันพอนะ นะป๊าป๊า
มันเยอะแล้ว
นะป๊าป๊า
มันเยอะแล้ว
อันนี้อันเดียว
มันเยอะแล้วมาพอแล้วพอแล้ว
เออ เอาสองนี้
กินจะหมดไหมเนี่ย
เอาไปโรงเรียนบ่อยๆอ่ะ เอาป๊าป๊าพรุ่งนี้ไปโรงเรียนไหม
ไม่แต่วันจันทร์นี้วันพรุ่งนี้วันอาทิตย์
เอาเพียงแค่จันเหรอ
ใช่ ไปเลย
อยากกินขนมอ่ะ
อย่า
หาเดือนให้หน่อย
กล่องใหญ่ไม่มีต้องไปกล่องดู
อืมได้กินวันแรกได้กินนี้วันแรกอันนี้คือกินวันอะไร
ชูรสนี้อยู่ไหน
ของชูรส
ขาดไม่ได้เดี๋ยวไม่นัว
เอาขึ้นด้วย เอาขึ้น
ระวังมันหลุดมือแล้วมันแตกนะลูก
เอากินสแน็คใช่ไหม
หึ
เอากินสแน็คใช่ไหม
ไม่ได้
ทำไมอ่ะ ทำไมกิน
คิดตังค์แล้วเหรอ
กินตอนนี้ไม่ได้หรอ
เพื่อนสิมาเอาให้ห้องงาน
ป้ามาจัดแล้วลูก
ไปกินขนมก่อนได้ไหม
เห็ดมันจะพังไหมนะเห็ดนะ เห็ดอยู่ข้างล่างจะพังไหมอะ
กินขนมได้ไหมอ่ะ
เฮ็ดยัง
นะเห็ดป่ะนะ
กินขนมก่อนได้ไหม
สบายนั่ง
เดี๋ยว
กินขนมได้ไหม
ไม่ได้รอใจก่อนดูปลาแซลมอนกรอบใหญ่
ของคิวใหญ่กว่า
เรื่องดีกว่า
ไอ้ปลาเล็กเตี้ยเตี้ย ของคิวใหญ่กว่า ไอ้เนี่ยของคิวไอ้คิวกินได้นะ แต่ที่แท้เสียมันอยู่แค่นั้นมันคือไม่เกี่ยว นั่งกล่องดีกว่า พ่อป๊า นั่งกล่อง
พี่คิวหลบ
ขอกินหนมได้ไหมอ่ะ เอากินหนมอ่ะ
รอฟ้าทาง
ขึ้นรถ
คนจะเอาขึ้นสามลังเด้อนี่เด้อเดี๋ยวจะไปเดินดูของตรงนี้ น้ำมะนาว
ขนมเนี่ย
อันนี้ขนมอะไรครับ
ขนมมุดขนมเออไม่รู้อะ
หึ
ไม่รู้ไม่เคยกิน
อันนั้นล่ะอันล่าง อันอันข้างล่างขนมอะไร
ปลา
อันที่เอาโอปอนั่นก็ได้
แกะน่ะ
อันนี้ขนมอะไร
ขนมเจนักแจ็ค
ฮะ
รสภูเขาสไปซี่
เหรอ
มันยังไง
กินแล้วอร่อยไหม
อร่อย
อร่อยแค่ไหน
ชื่อจริง ขอกินได้ไหมอ่ะไม่
มันใช้วันละสาม น่าจะพออยู่
นี่คือฟ้าไทย
ครับแปดร้อยห้าสิบเอล ครับเอาสะเอาสองอันลูก ยี่สิบใส่มาเลยสี่ สมมติว่าสี่สี่ห้ายี่สิบ สี่หกยี่สิบสี่ ไป ไปเขียนไป
ไป
คิดว่าเขียนไป
เอากลับให้น้องกันนี่กลับนี่
หนัก
ไปเอาคนเขาไปเอาของเราอยู่ตรงนั้น
ขับได้ไหม เดี๋ยว
เลี้ยวขวาขวา
เดี๋ยว เบิ้งเบิ้งเบิ้ง
มันเขียนยากดิมัน
หนี
หนักแล้วนะ
หนักให้อ้ายเขียน
อืม
ไป
เออให้ไป
ต้องให้กินขนม
ไม่
เดี๋ยวค่อยกินครับขึ้นรถค่อยกินหรอก
ก็ค่อยโดนแช่
เย็ดเว้าไปหลายมัน
เฮ้ยมาม่าเห็นเลยดิ
อืม
มา
นี่เอาขึ้น
มาม่าเห็นตอนนี้
ตัวเองกินเผ็ดไม่ได้
เออได้กินแต่บุ้ง
จัดให้เป็นระเบียบนะไม่ใช่ ยาง มั่วซั่ว
เฮ้ย เฮ้ย
อืมอืม
หวยก็หาว่าเด็ก
มาเด็มาเด็ไอ้มันทัดจี
เตรียมนั่นเลยแล้วนะ
อ๋อเป็นโรคเองเป็นโรคโรคตัวปลอม
จริง
มาน้ำตาลสองแพ็ค เอาเอาแพ็คเอาสองแพ็คไป เอาขึ้นรถสองแพ็ค
โอเคอัน
เอาสอง
ตกแตกนะ
เดี๋ยวต้องเสียบขนม ทับขนมเลย ไปไปหาเอาสไลด์
มากินน้ำอ่ะอยากกินน้ำไม่กิน
ครับ ซื้อให้ครับ
กินน้ำสิที่เวลากินตรงเนี้ยป๊อกป๊อกป๋าเนาะ
แป๊บนึง
ตรงโคตรถึง
อ่ะ
น้ำที่ตอนนี้ ว่าจะเรียนถึงวอล
เดี๋ยวรอได้
ไปซื้อมาเอามาก็เป็นลูกศิษย์ อยากกินอ่ะ คือ หารถใหม่ ไหนอ่ะ เอาอันนี้ดีกว่า กล่องใหญ่ สองอย่าง
ซื้อของหวยของอะไรไทย
ถือว่าเหล็ก ถือกิน
เจ็ดหากับหยังก็กับหาสาม
ยายเจ้าไหม
อืม
แกะกินได้ไหม ได้ไหม